ค่ะท่านผู้ชม วันนี้แม่น้องกันจะมาทอดข้าวแหนมให้ดูนะคะ ก่อนจะไปดูอยากทอดข้าวแหนมต้องลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องกันแนท Channel นะคะ นี่ค่ะข้าวแหนมแม่น้องกันนะคะ ทอดจะไปขายพรุ่งนี้เช้าค่ะ นี่ค่ะแม่น้องกันทำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่น้องกันจะพาไปดูตอนทอดนะคะ นี่ค่ะ ดูกันเลยแม่น้องกันทอดแล้วค่ะ นี่ค่ะสีสวยมากเลยค่ะ เช้าแม่น้องกันก็ออกไปขายแล้วนะคะตี 4ตี 5แม่น้องกันก็ออกไปขายแล้ว นี่ค่ะ แม่น้องกันทำเยอะมาก ขายหมดทุกวันนะคะ สวยไหมคะ ทอดแต่วันนี้แม่น้องกันใส่ไข่เป็ดนะคะ ใส่ไข่เป็ดสีสวยมากเลยค่ะ ไข่ไก่สีไม่ค่อยสวย จะแตก สูตรแม่น้องกันนะคะใส่ไข่เป็ด ไข่เป็ด2 ใบ ข้าว3 กิโลวันนี้ แม่น้องกันทำวันนั้นแม่น้องกันทำ5 กิโล เวลามันทอดไม่สวยค่ะ ทำเยอะไป แม่น้องกันก็จะแยก นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถูกใจค่ะถ้าถูกใจก็กดไลค์นะคะ กดแชร์แม่น้องกันด้วยกดกระดิ่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตี 4ตี 5แม่น้องกันก็ไปแล้วขายแล้วค่ะ คนไหนที่ยังไม่ทานตอนเช้าแม่น้องกันก็จะแยกน้ำยำให้นะคะ ขายดีมากๆค่ะข้าวแหนมแม่น้องกัน แล้วก็แม่น้องกันจะพาไปดูข้าวนะคะแม่น้องกันก็ทำกับข้าวไปด้วยนะคะ วันนี้มีลาบเดี๋ยวไปดูนะคะ นี่จ้าวันนี้กับข้าวมื้อนี้นะคะ แม่น้องกันทำเกาเหลาลูกชิ้นค่ะ นี่ค่ะเกาเหลาลูกชิ้นน่ากินมากเลยค่ะ แต่แม่น้องกันยังไม่ใส่ถั่วงอกยังไม่ใส่ผักนะคะเพราะว่าเด็กไม่กินผักค่ะ น้องกันใส่แค่ต้นหอมผักชีค่ะ น่าทานไหมคะ เกาเหลาลูกชิ้น แล้วก็มีน้ำพริกเห็ดค่ะ เห็ดฟาง นี่ค่ะ แล้วก็มีผัก ใบโหระพา สะระแหน่ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็มีมะระขี้นกด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่คือมะระขี้นกกินกับลาบอร่อยค่ะ นี่ก็คือลาบไม่สุกนะคะ นี่ลาบดิบค่ะ
มันล่มล่มเหรอวะ
อันนี้ให้สามีค่ะ
ไม่ค่อยโดดเลย
แล้วก็มีลาบดิบด้วยค่ะ ลาบสุก
ถ้าใครมากดรักให้กูเนี่ย
นี่ดูนะคะ นู่นนู่นวางข้างนอกข้างข้าวแหนม
อันนี้ให้
ขอบคุณค่ะ เนี่ยย่าน้องกันเอา ลูกอะไรไม่รู้นะเขาเรียกลูกอะไรคะ ค่ะ
โอเค
ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ
เสร็จแล้วพี่
นู่นแม่ไปวางนู่นข้างหม้อแหนมเดี๋ยวจัดการเอง
นี่มาหนึ่ง
นี่ค่ะ
15 ถุง
ขายถุงเท่าไหร่10 บาท
10 บาท
นี่ค่ะ ใครเคยทานไหมคะ น่ากินไหมคะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ใครรู้ มันจะหอมมากเลยเนาะ
อร่อยอร่อย
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่องน้องกันนัท Channel นะคะ สวัสดีค่ะ